โอ้น้ำท่วมมันลำบากครับมันพื้นที่มันเสียหายครับโอ้เครียดแล้วเนาะบ่ลงทุนเนาะครับ จักจ้างรถปั่นแน่แล้วก็พันเข่าเนาะ บัดนี้กับปุ๋ยกับว่านครับ จ้างคนพ่นปุ๋ยพ่นอย่างมันนี่มันมันท่วมบ่ได้มันกับเขาก็เสียใจเดี๋ยวมันแบบเที่ยวโอ้ยลงทุนไปหลายๆเทศจังไดหาเงินส่งลูกเรียนอย่างสินะมันมันจะกระทบไปหลายอย่างนี่ครับบัดนี้มันเป็นอย่างสิแล้วก็ ก็ยิบยืมนะครับ เป็นหนี้ครับ คันน้ำบ่ท่วมมันอย่างนั้นเฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันมันยังใครดีครับ แบบที่ว่ายังมีเงินเก็บแม่นล่ะส่งลูกส่งหยังเรียนก็ปากท้องก็ยังใครนี่นะ
น้ำท่วมน้ำแล้งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นได้กับทุกประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วหรือกำลังพัฒนาประเทศไทยได้เผชิญปัญหาเกี่ยวกับน้ำอย่างต่อเนื่องที่มักจะวนกลับมาสร้างความเสียหาย แน่นอนครับว่าส่วนหนึ่งต้องเกิดจากธรรมชาติอีกส่วนที่สำคัญและต้องยอมรับคือการบริหารจัดการน้ำที่บกพร่องของประเทศไทยเราที่ไม่เคยมีแผนบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นรูปธรรมเลยแต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดหากยังนิ่งเฉยไม่ลงมือแก้ไขเปลี่ยนแปลงเหมือนที่ผ่านมานั่นย่อมเสี่ยงที่จะพบกับความเสียหายอย่างรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคต
สวัสดีครับเดินหน้าประเทศไทยกับผมสุภชาติสุภเมธีครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับที่นี่จะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ครับในการจะพัฒนายุทธศาสตร์การบริหารน้ำของชาตินะครับซึ่งที่เห็นอยู่ด้านหลังของผมนี่ก็คือเป็นประตูน้ำในโครงการห้วยหลวงครับซึ่งที่นี่คือลำห้วยหลวงปัญหาของที่นี่นะครับก็คือในยามหน้าฝนก็จะมีปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากขณะที่ในยามหน้าแล้งก็จะขาดน้ำในการทำการเกษตรครับวันนี้พลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะรองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลเรื่องนี้ได้ลงมาดูพื้นที่การบริหารจัดการน้ำวันนี้น่าจะมีความคืบหน้าให้ได้ติดตามกันนะครับ
ห้วยหลวงตอนล่างพื้นที่ลุ่มน้ำแห่งอีสานตอนบนเป็นลุ่มน้ำสาขาของแม่น้ำโขงอีกลุ่มน้ำหนึ่งที่ประสบปัญหาเรื่องน้ำท่วมซ้ำซาก พื้นที่การเกษตรกว่า แปดแสนหกหมื่น ไร่มีสภาพภูมิศาสตร์เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำได้สร้างฝันร้ายให้ชาวหนองคายที่ต้องเจอปัญหาเดิมทุกปีแต่เมื่อฤดูเปลี่ยนผ่านกลับต้องเผชิญกับปัญหาขาดแคลนน้ำจนไม่สามารถทำเกษตรกรรมได้ส่งผลให้เศรษฐกิจฝืดเคืองเกิดความขัดแย้งเพื่อแย่งชิงน้ำ การแก้ปัญหาการบริหารจัดการน้ำเพื่อทุกภาคส่วนจึงต้องบูรณาการหน่วยงานทุกหน่วยเข้าด้วยกันผ่านสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเพื่อดำเนินการแก้ไขสร้างความมั่นคงด้านน้ำของทั้งประเทศ โดยในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีโครงการขนาดใหญ่ที่สำคัญที่กำลังเร่งทำอยู่คือโครงการพัฒนาลุ่มน้ำห้วยหลวงตอนล่างครอบคลุมพื้นที่หกอำเภอในจังหวัดอุดรธานีและหนึ่งอำเภอในจังหวัดหนองคาย
ในพื้นที่ลำน้ำห้วยหลวงนะครับก็จะมีปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมซ้ำซากในยามหน้าฝนครับแล้วก็เวลาหน้าแล้งในพื้นที่ทางการเกษตรก็ขาดแคลนน้ำไปทำการเกษตรนะครับวันนี้ต้องคุยเรื่องยุทธศาสตร์น้ำคุยกับสองท่านนี้นะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีและก็เลขาธิการสทนชนะครับท่านครับอยากให้ท่านเล่าถึงในภาพรวมของยุทธศาสตร์การบริหารจัดการน้ำของประเทศนะตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เออผมต้องต้องเท้าความ ไปสักนิดหนึ่งนะ
ครับเชิญครับ
คือในปีห้าแปดเนี่ยประเทศเราประสบปัญหาภัยแล้ง ค่อนข้างรุนแรงมากนะครับน้ำที่อยู่ในอ่างเก็บน้ำทั่วประเทศเนี่ยถือว่าน้อยน้อยแบบที่ไม่เคยน้อยมาก่อน
ครับ
นะครับ ในขณะนั้นเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ มอบหมายให้ผมเนี่ยทำจัดทำแผนบริหารจัดการน้ำทั้งประเทศด้วย
ครับ
นะครับเราก็ไปทำวางแผนกันว่าจะแก้ปัญหาน้ำทั้งน้ำแล้งด้วยน้ำน้อยเนี่ยนะจะทำให้พื้นที่แล้งแล้วก็น้ำมากก็เกิดน้ำท่วมนะคุณภาพน้ำแล้วก็จัดทำเป็นแผนบริหารจัดการน้ำครั้งแรกในสิบสองปี
ครับ
ในสิบสองปีเนี่ยนะครับห้วยหลวงเนี่ยก็เป็นพื้นที่หนึ่งซึ่งอยู่ในแผนนั้นด้วย สำหรับห้วยหลวงเนี่ย ได้รับการบรรจุไว้แล้วก็เข้าคณะรัฐมนตรีนะท่านนายกรัฐมนตรีได้กรุณาอนุมัติผ่านคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ ในเดือนเมษาปีหกหนึ่งนี้เอง
ปีนี้นี่เองนะฮะ
ครับ
ครับผม
ในการแก้ปัญหาห้วยหลวงทั้งระบบนะครับถ้าเราพูดถึงลุ่มน้ำห้วยหลวงเนี่ย พี่น้องประชาชนจะต้องเข้าใจว่าเป็นการแก้ปัญหาที่อ่างเก็บน้ำห้วยหลวงซึ่งอยู่ที่อุดร
ครับ
นะครับและน้ำจากห้วยหลวงเนี่ย จะไหลลงมาที่ต่ำ ผ่านหนองคายแล้วก็ลงแม่น้ำโขง
ครับ
นะครับปัญหาหลักของที่ห้วยหลวงก็คือว่า น้ำที่มาจากอุดรเนี่ยไหลมาที่หนองคายหนองคายเป็นที่ลุ่มต่ำนะถ้าน้ำเขาเยอะก็จะมาขังอยู่ตรงนี้
ก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละนะฮะพื้นที่นี้ตรงพลพิสัยนี่แหละครับครับครับ
ครับ ก่อนที่จะลงแม่น้ำโขงใช่ครับ แล้วก็ปัจจุบันเรามีสถานีสูบน้ำอยู่สถานีหนึ่งที่ต้นทางของห้วยหลวงก่อนที่จะลงแม่น้ำโขง
ครับ
สถานีนี้ก็จะสูบน้ำออกไป นะครับแต่ว่าสถานีนี้สร้างมานานแล้วขีดความสามารถก็ต่ำเพราะฉะนั้นการสูบน้ำออกไปทำให้น้ำขังอยู่ห้วยหลวงเนี่ยจึงเกิดขึ้นในทุกปีนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยถ้า
ครับ ครับ
น้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยหลวงเนี่ยน้อยและฝนไม่ตกเนี่ย น้ำที่ปล่อยมาจากอุดรมาถึง หนองคายเนี่ยจะน้อยมากเลย
ครับ
เขาก็จะเป็นปัญหานะครับไม่มีน้ำในการทำเกษตรอันนี้คือปัญหาหลักนะครับ
ครับ
การบรรจุแผนบริหารจัดการลุ่มน้ำห้วยหลวงเนี่ย เราจะทำทั้งระบบที่ห้วยหลวงนี้
ครับ
นะครับโดยเราคาดหวังว่าถ้าเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะเพิ่มพื้นที่การเกษตรได้ นะครับ เมื่อเพิ่มพื้นที่การเกษตรได้แล้วพี่น้องเนี่ยก็สามารถ ทำการเกษตรได้ตามระบบ
ครับ
นะครับซึ่งผ่านมาเนี่ยเวลาน้ำท่วมก็ทำไม่ได้เวลาน้ำลดลงไปเจอน้ำแล้งก็ทำไม่ได้อีก
ครับ
นะครับซึ่งหากว่าเราทำโครงการนี้เสร็จเกษตรกรในพื้นที่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็จะได้รับ ผลจากการสามารถทำเกษตรได้
ครับ
ผมลองให้เขาถอดตัวเลขออกมาแบบคร่าวๆนะ ประมาณปีหนึ่งเนี่ยถ้าทำเกษตรได้ในพื้นที่ สองจังหวัดเจ็ดอำเภอเนี่ยนะ
ครับ
จะมีมูลค่าถึงประมาณสัก สามพันห้าร้อย ล้านถึง สามพันแปดร้อย ล้านบาทต่อปี
ปีละใช่ไหม ปีละใช่ไหมครับ
ครับอันนี้พี่น้องก็จะมีรายได้จากการทำเกษตรด้วย
ครับ
นะครับ
ในทางของสทนชแหละครับในแง่ของอยากให้เล่าถึงความสำคัญของบริเวณจุดนี้ครับ
ครับสืบเนื่องจากว่าตอนตอนนั้นนโยบายท่านนายกรัฐมนตรีกับท่านพลเอกชัยก็ชัดเจนว่าจะหาทางกักเก็บน้ำก่อนน้ำไหลลงแม่โขงให้ได้
ครับ
แต่แหล่งเก็บน้ำเนี่ยแน่นอนมันไม่ได้มีทุกแห่งที่ว่าเพราะฉะนั้นหลายพื้นที่อาจจะต้องหาแหล่งเก็บน้ำของตัวเองด้วย
ครับ
ในขณะนี้นะครับเราได้วางระบบการกักเก็บน้ำในลำน้ำเองด้วยเพราะฉะนั้นในแม่น้ำสายหลักๆแม่น้ำสายรองเนี่ยจะมีประตูนะครับหรือฝายต่างๆเนี่ยเก็บน้ำในลำน้ำด้วยเพราะฉะนั้นน้ำมาทางภาคอีสานเนี่ยห้าหมื่นกว่าล้านลูกบาศก์เมตรแต่มีแหล่งเก็บกักแค่ประมาณสัก แปดพัน กว่าล้านอย่างนี้ไม่พอแล้วครับ
ครับ
แต่ความต้องการใช้น้ำก็เยอะไปหมดเพราะฉะนั้นมันมีสองสามอย่างที่ต้องทำนะ
อยากจะเน้นเหลือเกินนะครับว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลหลายรัฐบาลที่ทำเนี่ยไม่ได้วางแผนการทำงานระยะยาว นะครับแต่การทำงานแบบยุทธศาสตร์วันนี้เรามียุทธศาสตร์สิบสองปีแล้วเราเป็นปรับเป็นยี่สิบปีแล้วเดินหน้าตามยุทธศาสตร์
ครับ
ประเทศเราเนี่ยไม่มีน้ำต้นทุนอย่างอื่น ในเจ็ดประเทศรอบบ้านเราเนี่ยเขาจะมีแม่น้ำโขงผ่านเข้ามาในประเทศ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีน้ำต้นทุนจากแม่น้ำโขงแม่น้ำโขงมีต้นทุนจากไหน หิมะละลาย เพราะฉะนั้นมันมีน้ำมาตลอดทั้งปีแต่ประเทศเราไม่มีน้ำต้นทุนแบบนั้น
ครับ
นะครับหลักคิดที่เราจะแก้ปัญหาว่าจะกักเก็บน้ำเอามาใช้ในเมื่อเราไม่มีน้ำต้นทุนเรารอฝนฝนลงมาซึมลงข้างล่างลงแม่น้ำโขงหมดจึงต้องกลับมาว่าแล้วเราจะเอาน้ำแม่น้ำโขงกลับมาใช้ ในยามที่เราต้องการอย่างไร
ครับ
ในเรื่องเวลาแรงนี่คือหลักคิดนะครับดังนั้นโครงการห้วยหลวงเนี่ยจึงเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่โครงการนี้เนี่ยเรา สร้างประตูระบายน้ำที่แดนเมืองซึ่งลึกจากแม่น้ำโขงเข้าไปเนี่ยหนึ่งกิโลกับอีกสามร้อยกว่าเมตร
ครับ
นะ หนึ่งพันสามร้อย กว่าเมตรหนึ่งพันสามร้อย
ครับ
กว่าเมตรนั่นหมายถึงว่า เราเกิดคลองขึ้นใหม่ จากแม่น้ำโขงแม่น้ำโขงก็ลึกเข้ามาหาเราแล้วเราก็สูบน้ำจากสถานีสูบน้ำซึ่งลึกเข้าไปจากในแผ่นดินเรา
ครับ ครับ
หนึ่งกิโลสามร้อยเมตรนั่นคือหลักคิดว่าน้ำต้นทุนจะเกิดจาก แม่น้ำโขงที่เข้ามาในประเทศเรา
ครับ
นะฮะแล้วพอน้ำโขงเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะทำยังไงให้เอามาใช้ประโยชน์และก็เชื่อมโยงนะครับไปถึงในพื้นที่อื่นๆด้วย
และนี่แหละครับคือสาเหตุที่ทำให้ภาครัฐต้องเร่งแก้ไขวิกฤตให้ชาวบ้านอนุมัติงบลงมือทำก่อสร้างอาคารบังคับน้ำในลำห้วยหลวงจำนวนสามแห่งปรับปรุงพนังกั้นน้ำเดิมในจุดที่ต่ำหรือชำรุดเสริมพนังกั้นน้ำใหม่ในจุดที่ต่ำกว่าระดับกักเก็บและขาดช่วงจากพนังกั้นน้ำเดิมความยาวรวม ยี่สิบแปดจุดสี่สอง กิโลเมตรทำหน้าที่ช่วยป้องกันผลกระทบจากระดับน้ำที่สูงขึ้นในเขตพื้นที่ลุ่มต่ำตามแนวเขตน้ำท่วมและช่วยควบคุมปริมาณน้ำในช่วงเวลาที่มีน้ำหลากเพื่อเร่งระบายน้ำลงสู่แม่น้ำโขงซึ่งจะช่วยลดพื้นที่น้ำท่วมได้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ไร่ครับ และบรรเทาอุทกภัยน้ำท่วมตามธรรมชาติให้ลดลง จึงก่อสร้างสถานีสูบน้ำบ้านแดนเมือง โดยจะทำการขุดคลองชักน้ำจากแม่น้ำโขงลอดผ่านทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสอง ความยาว หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ เมตร ไปเชื่อมกับลำน้ำห้วยหลวง ทำหน้าที่ระบายน้ำส่วนเกิน โดยการสูบน้ำจากลำน้ำห้วยหลวงที่เกินระดับควบคุมลงสู่แม่น้ำโขง ช่วยบรรเทาการเกิดน้ำท่วมลดลง ห้าหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบ ไร่ จากเดิม เก้าหมื่น ไร่ครับ ส่วนมาตรการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรนะครับ จะมีการพัฒนาลุ่มน้ำห้วยหลวงตอนล่าง โดยพัฒนาโครงการชลประทานขนาดกลาง เชื่อมโยงแหล่งน้ำต่างๆเข้าด้วยกัน มีพื้นที่ชลประทานโครงข่าย สิบสาม โครงข่าย ครอบคลุม สามสิบเจ็ด ตำบล เจ็ด อำเภอ สอง จังหวัด ในฤดูแล้งสามารถส่งน้ำให้กับชลประทานและเกษตรกรรมกว่า สองแสนห้าหมื่น ไร่ครับ
ครับผมอย่างครั้งนี้ในการที่เรามาพัฒนาลุ่มน้ำห้วยหลวงเนี่ย
ครับ
มีการให้ประชาชนในพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วมอยากให้ท่านเล่าเรื่องนี้นิดหนึ่งฮะ
ครับ อันนี้นะสำคัญมากเลยครับเพราะว่าตอนนั้นเองเราก็ได้รับความร่วมมือกับทางมหาลัยขอนแก่นนะครับ ประเด็นก็คือว่าเดิมทีเดียวมีการมีการเรียกร้องค่าที่ดินกันเยอะเพราะหลังจากที่เราอธิบายความคิดความข้อข้อปัญหาต่างๆปรากฏว่าทุกฝ่ายเห็นชอบหมดเลยนะฮะอยากให้มีการขับเคลื่อนโดยเร็ว
เราได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนเพราะเขาเดือดร้อนมาตลอด
อืมครับ
ก็เราทำประชาคมในพื้นที่ว่าถ้าเราทำโครงการอย่างนี้เป็นยังไงพี่น้องเห็นเห็นชอบหมดเลยนะนะครับขณะนี้ก็เราเริ่มดำเนินการ
ครับ
ในในเดือนหน้าเนี่ยเราจะได้ตัวผู้รับจ้างเริ่มเปิดโครงการและตีระฆังเปิดโครงการเลย
อืมครับ
โครงการนี้ใช้ระยะเวลาเก้าปีในการทำ
ครับ
นะครับแต่สามปีแรกเนี่ยเราจะสามารถเอาน้ำจากแม่น้ำโขงเนี่ยนะครับ เข้ามาเติมห้วยหลวงได้
ครับ
ในสามปีแรก
ครับ
นะครับหลังจากนั้นเมื่อห้วยหลวงได้น้ำแล้วเนี่ย ระบบการส่งน้ำนะครับซึ่งมีอยู่แล้วถึงสิบสามโครงการในระบบเชื่อมโยงกันเนี่ยก็จะเกิดขึ้นตามมานะครับเราสร้างอาคารบังคับน้ำอีกสิบห้าแห่ง
ครับ อืมครับ
ในในในโครงการนี้ด้วยนะทั้งหมดนี้ก็จะยังประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากครับวันนี้เนี่ย
ครับ
ผมได้ให้นโยบายเนี่ยไม่เพียงแค่พื้นที่นี้
ครับ
เราอยากเห็น แม่น้ำชี มีแม่น้ำตลอดทั้งปี
ครับ
แม่น้ำชีเนี่ย ในช่วงฤดูแล้งเนี่ยไม่สามารถทำการเกษตรได้เลยวันนี้ถ้าเราสามารถทำให้แม่น้ำชีมีน้ำได้ตลอดทั้งปีได้
ครับ
ยี่สิบสอง ยี่สิบกว่าจังหวัดที่ที่แม่น้ำชีไหลผ่านจะเกิดพื้นที่ที่สามารถทำเกษตรได้อันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะและผลประโยชน์ประเทศชาติมหาศาลเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราสามารถเชื่อมโยงเอาแม่น้ำโขงห้วยหลวงเขื่อนอุบลรัตน์เขื่อนลำปาวและแม่น้ำชี
ครับ
เป็นเรื่องเดียวกันหมดเลยร้อยเรียงต่อเนื่องขึ้นมา ต่อเนื่องได้กันหมดผมเชื่อว่าภาคอีสาน
ครับ
นะครับจะอุดมสมบูรณ์นะเศรษฐกิจภาคอีสานจะพลิกเลย
อืมครับ ครับ
จะไม่ได้เป็นแบบนี้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนภาคอีสานจะไม่ได้เป็นแบบนี้
อืม
นะครับนี่เวลานี้เวลาหน้าแล้งเนี่ยคนภาคอีสานไม่มีงานทำต้องเข้าเมืองแต่ต่อไปถ้าเขามีน้ำเขาสามารถทำการเกษตรได้ไม่จำเป็นต้องเข้าเมือง
ครับ
สังคมภาคอีสานเป็นสังคมที่อบอุ่นนะ
ครับ
เขามีความขยันขันแข็งขอให้มีน้ำให้เขา
ครับมีน้ำมีชีวิตทั้งหมด
ใช่ครับ
ครับ
อันนี้เป็นเป้าหมายซึ่งอยู่ในยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีที่จะเดินหน้าเรื่องแบบนี้ไป
ครับ
นะครับในแต่ละปีแต่ละปีไปไปให้ชัดเจน
ครับแล้วในส่วนของทางสทนชครับมีการประเมินโครงการนี้ไว้ยังไงบ้างครับ ครับ
นะครับก็อยากจะขอความร่วมมือหลายๆภาคส่วนนะครับเพื่อเห็นแก่แนวทางของลูกหลานในอนาคตว่าโครงการเหล่านี้น่าจะเป็นประโยชน์กับภาคอีสานนะครับแล้วก็แม้ว่าเห็นว่าโครงการนี้นะครับ สองหมื่นล้านกล้าลงทุนแบบนี้นะครับไม่ไม่ง่ายนะ
ครับ
นะกว่าจะออกมาเป็นสองหมื่นกว่าล้านเนี่ยเราต้องใช้ระยะเวลาในการสร้างความเข้าใจมากๆทีเดียวนะครับแล้วรัฐบาลก็ใจปั้มใส่เข้ามาแบบนี้ผมคิดว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของการลงทุนพัฒนาโครงการขนาดใหญ่ในภาคอีสาน
ครับ
ผมเข้าใจว่าถ้าคนในภาคอีสานนะครับร่วมแรงร่วมใจกันในการที่จะพัฒนาใส่ความคิดนะครับแล้วก็เดินหน้าไปด้วยกันขึ้นมาแบบนี้โครงการขนาดใหญ่ที่ขับเคลื่อนในหลายๆพื้นที่ยังไม่น้ำแบบนี้ก็จะได้น้ำพร้อมๆกันครับ
ครับท่านครับมองว่าโครงการนี้ประชาชนจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างครับถ้ามองถึงในระดับประเทศด้วยครับ
ต้องไม่ลืมนะครับว่าคน ประมาณเกือบเกือบครึ่งหนึ่งของประเทศอยู่ในภาคของเกษตรกรรม นะครับการทำเกษตรเนี่ยก็ต้องอาศัยน้ำเป็นหลัก
ครับ
นะครับถ้าเรามีน้ำทำการเกษตรได้นะครับผมเชื่อว่ารายได้ของประเทศเนี่ยจะสูงขึ้นนะครับและพี่น้องประชาชนเนี่ยก็จะหลุดพ้นจากความยากลำบากนะครับที่เราพูดกันว่า ยังมีประชาชนส่วนหนึ่งที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นที่เขาขีดว่าเป็นเส้นยากจน
ครับ
นะครับผมเชื่อว่าถ้าหากว่าเราสามารถเดินตามนี้ได้ นะครับ ประชาชนจะหลุดพ้นหมดนะครับแล้วประเทศไทยก็จะเข้าสู่ประเทศที่ พ้นจากประเทศที่มีรายได้ปานกลางได้นะเพราะฐานส่วนใหญ่คือฐานเกษตรกร นะครับแล้วก็ฝากไว้ว่ารัฐบาลนี้เนี่ยท่านนายกกำชับเหลือเกินนะครับว่า ก่อนที่จะหมดวาระการบริหารประเทศในรัฐบาลนี้เนี่ย ต้องพยายามวางรากฐาน ในเรื่องนี้ไว้ให้ได้
และเพื่อสนับสนุนการอุปโภคบริโภคการเกษตรการท่องเที่ยวรวมทั้งการรักษาระบบนิเวศทางกรมชลประทานเองก็ได้วางแผนในการบริหารจัดการน้ำให้มีแผนจัดการที่ชัดเจนเปิดโอกาสให้ชุมชนได้เข้าถึงโดยง่ายไว้ด้วย
นี่ห้วยหลวงนะครับเป็นลำห้วยหลวงที่มาจากตั้งแต่อุดร
ครับ
ธานีนะครับไหลลงมาจนสู่แม่น้ำโขงที่อำเภอพลพิสัยหนองคายตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยก็จะมีพื้นที่ทำการเกษตรอยู่เดิมนั้นนะครับ มันก็จะไหลจากนี้ลงสู่แม่น้ำโขงโดยผ่าน ประตูหรือว่าฝายห้วยหลวง
ครับ
นะครับเวลาน้ำมากน้ำก็เทอะ นะครับที่นี่เวลาโครงการนี้จบหรือว่าเริ่มดำเนินการในปีหกหนึ่ง หกสอง หกสามสามารถที่จะชักน้ำมาใช้ได้นั่นก็คือพื้นที่ด้านข้างไงนะครับซึ่งเดิมก็มีคันต่ำๆอยู่ก็มีการเสริมคันไม่ให้น้ำทะลักออกมาเพราะฉะนั้นในช่วงฤดูฝนนะครับที่ชาวบ้านทำอะไรไม่ได้เลยนะเพราะน้ำมันท่วม
ครับ ครับ
ถัดไปจากนี้เริ่มทำได้ แล้วในช่วงฤดูแล้งนะครับน้ำก็จะขังอยู่ในบริเวณนี้นะครับ สามารถที่จะ สูบน้ำขึ้นมาใช้เข้าพื้นที่การเกษตรนั่นก็คือใช้วิธีการสูบน้ำเข้าสู่ระบบการแพร่กระจายน้ำไปให้เกษตรกรที่ทำการเกษตรครับ
เข้าพื้นที่การเกษตร
เมื่อรัฐบาลได้นำเอาโจทย์เรื่องน้ำมาตีแผ่เกิดการทบทวนอย่างจริงจัง ตั้งใจที่จะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มกำลัง เปิดโอกาสให้คนพื้นที่มีส่วนร่วมในการจัดการปัญหา และก็ถึงข้อมูลที่ถูกต้องเช่นนี้ ในฐานะลูกหลานคนอีสานผมเชื่อเหลือเกินครับว่า น้ำอุปโภคบริโภคจะต้องเพียงพออย่างพอดีเท่าเทียมกันสำหรับทุกภาคส่วนครับ
คุณผู้ชมครับโครงการพัฒนาลุ่มน้ำห้วยหลวงตอนล่างนั้น ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับและเป็นข้อดีที่ทำให้เราได้เห็นภาพรวมของการบริหารจัดการน้ำทั้งในภาพใหญ่ และก็ในส่วนย่อยด้วยนะครับและเมื่อโครงการนี้แล้วเสร็จก็จะทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้ใช้ประโยชน์จากน้ำในพื้นที่อย่างเต็มประสิทธิภาพครับหมดเวลารายการเดินหน้าประเทศไทยผมสุภาชาติสุภาพพิธีลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ